เรียบร้อยแล้วจ้า
ได้แล้วบ่นี่แนวอยู่แนวกิน ได้ผักมาละไป
พักมาแล้ว
ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ก้อย แซ่บพ่อเอ้ยก้อยบักน้ำ
ก้อยบักนาว
สด
ก้อยพริกสด
เผ็ดเผ็ดสมสมจังหน่อยเนาะ
เอาจัดไปมาไป
แก๊สไปมาเลยขึ้นจาก อีสานเลยพ่อ
เอาเอาไปพอพอ
พ่อก้อยยี่ดอกหน่วยเดียวผสมแล้วไป
แม่ อ้าวโอ้โห เนื้อคืองามเลย
บางบาง
สุดยอดอีหลี
อันนี้เนื้อไอช่อนเลยนี่พ่อเนื้อเนาะเนื้อแหลมนะอันบางๆเดี๋ยวคิดแบบไหนติดตามด้วยจ้ะเด้อ
โอ้ได้ผักชีขาวพร้อม
แมน
มันก็แซ่บแล้วแบบนี้
กินกับนี่มันก็ยังกรอบดีไปอีก
อืม
ผักก็สดสด สามสิบจีบผักกิริวนี่ก็กรอบ กรอบกันคัก ไป
จัดเลย
จัด น้ำเดือดแล้วไปจัดการ
อ่ะเกลือใส่ก่อนเนาะแม่เนาะ
เกลือลงจักหน่อย
อือหือ
คนเห็นเกลือมันแตกๆ
ลวกนิดเดียวพ่อแม่
แม่นจ้ะ
เออ ก้อยซอยแบบนี้นี่อือหือ ลวกทุกอย่าง นี่อยู่ร้านก็เฮ็ดให้กินได้เด้อครับเด้ออืม นี่
อืม
ซอยแล้วเรามาก้อยพริกสดครับผม
เอาละ เปลี่ยนสีเลยไปพอแล้วจ้ะ
นี่ก้อยพริกสดแบบนี้
เดี๋ยวน้องสิเน้นบักพริกสดแล้วจ้ะ นี่ละ คันคักคักคันเขาเครื่องกันคักคัก ออก เผ็ดออกเปรี้ยวออกเข้มนะ กินกับผักกันจอง <laughs>
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มา มากับฟ้ากับฝนคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย อันก้อยก้อยแล้วยกพาข้าวไปยกพาข้าวมา
แล่นน้ำฝน
แล่นนำฝนที่แรกว่าสิไปนั่งบรรยากาศข้างนอก
เป็นไงน้ออยู่ทั้งพุ่นฝนตกบ่ครับผม อยู่ทั้งนี้ตกดีดีกรุงเทพกรุงไทยก็ได้
ออกตลาดก็เปียก
อืม
เก็บร้านมาบ้านก็เปียก
เอาล่ะครับบ่ต้องเว้ามากแล้ว กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับผม
<laughs> มามามาจ้ะมาพี่น้องทางไกลทางไกล
มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนแหละครับผม
มื้อนี้ มื้อนี้ก้อยบักนาวแบบลวกจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
ก้อยบักนาวแบบ
จ้ะ
อ่า
เมนูนี้รับรอง
แบบซอย
จ้ะ
แบบซอย
แซ่บคือเก่าจ้ะ
เขาเรียกว่า
<laughs>
ก้อยแบบโบราณแบบคั้นเอา
จ้ะ
สมัยตะกี้เขาเจ้าคั้นใส่มดแดง อืม
มื้อนี้ยายมื้อนี้ยายนงคั้นใส่บักนาว <laughs> ลวกหน่อยหนึ่ง
ทุกมื้อนี้เขาคั้นใส่บักนาว ครับผม ก้อยคั้นครับผมก้อยคั้นเอิ้นก้อยคั้นนะ
จ้ะ
อ่า
มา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 
ก้อยมะนาวอ้าว
น้ำลายแตกหอมบักนาวห่วยๆอยู่
อืม บักนาวบักนาวเก็บคาต้นเด้
<laughs> อืมนี่ล่ะอยู่เทิงหัวนี่ล่ะ <laughs> อืม
เออ เอา อื้อหือ อุ้ย
นี่
ก็
ตอนใหญ่ๆ
กินขมมากินเปรี้ยวก็แซ่บกัน
อืม ยอด
อืมอืมกินกับหัวปี ตัด
แม่น
ตัดกันกับฝาด อือหือ
อืม
บ่ต้องเน้นของนะอืม
กินเมี่ยงอร่อย
อืม
<laughs>
อืม
อืมเข้ากันดีเด้อ
อืมอืมอืม
เนาะสุดยอด
ได้อรรถรสเบิ่งว่าน่ะเพิ่นไปเก็บผักกาดจองหลังบ้านมา
<laughs>
เบิ่งดูไปเอามาจากทุ่งนามาปลูกในเรือน
เป็นไงงามคักงามแน่
จัง
อยู่อยู่ตรงหน้าต้นขาแขนนี่อยู่นี่ล่ะตัวหัว
มันมักอยู่ใกล้คน
บ่
มันมักอยู่ใกล้คน คือผักหมัง
<laughs>
อืมอืมขมอร่อม
ไปนั่งลงเล่นบักลี่ก็บ่เห็นหัว <laughs> มันงามหลาย หืม ก็กินกับของ กินเมี่ยง
อยู่บ้านก็มี ผักหมอกผักเม็ก หลายผักอยู่
พอได้ เมี่ยงใส่ป่นใส่แจ่วอยู่ผักเม็กก็ได้ <laughs> อืม
พอได้คิดฮอดบ้านครับผม คิดถึงอดีตที่เจ้าของเคยอยู่เคยเซา เห็นผักอันนั้นเห็นผักอันนี้เราเคยแล่นเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนานะ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
ยังผักพาย
โอ้บ่บ่มีนา
หือ นี่เด้ บ่ปลานี่เด้ยายนงสิผันเป็นอยู่
ไม่หาบ่
สิเปลี่ยนอยู่ อืม
เห็นทางยโสเพิ่นปลูกเดะผักพายน้อย จนร่ำจนรวย เห็นคุณแม่คนหนึ่งเพิ่นลงโซเชียลอยู่
เห็นมันก็คิดอยากอยู่เด้อล่ะพ่อยามป่นปลาดุก
ของเราเคยกิ
ใส่บักพริกดิบเนี่ย
น ให้เด็กน้อยทุกมื้อมันก็บ่รู้จักแล้ว ผักพายน้อยแต่กี้อะ ไปช่วยบุญเขาเจ้า คันบ่มีหยังก็เก็บผักเก็บหญ้าไปช่วยเพิ่น มีผักนอกแหน่ ผักพายน้อยแหน่ หน่อไม้แหน่ล่ะครับสมัยแต่กี้คนบ้านเราอะ บางคนก็บ่มีเงินมีทองก็ช่วย เรื่องอาหารการกินไป
โอ้ยก็ซอยแรงซอย
อืม
แนวอยู่แนวกินไปซั้นน่ะ
ครับผม
ทางบ้านเรา
ที่เป็นแบบนั้น
อืม อืม มันก็แซ่บดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ <chuckles>
คือว่า คันมาร้านก็สั่งได้ครับผมเฮ็ดให้กินได้
แม่นจ้ะ
อืม เฮ็ดให้กินได้เฮ็ดแบบนี้ล่ะแบบสไตล์บ้านเรานี่ล่ะ บ่บ่ต้องห่วงเด้อเรื่องสุขอนามัย เน้นย้ำเลย อันไหนเจ้าของกิน ลูกค้าก็กินคือกันรสชาติเดียวกันกับเจ้าของกิน
อืม
ความแซ่บความนัวเสมอกัน
ว่าสิบ่กินข้าวก็ย้านบ่แล้ว
คนที่ บ่แซ่บก็คือคนที่บ่เคยกิน
<laughs>
แม่นบ่
จัก
อืม
ว่าบ่เคยกินนั่นบ่เคยกินนี่บัดมาสั่งยายนงลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เห็นได้ได้ล้างฮอดถ้วย <laughs>
บ่อั่น เพิ่น บางคนก็บ่เคยกินอ่าเพิ่นก็อาจสิบ่ติดเพิ่นบ่ติดในรสชาตินั้น
อืม อืม
อืม บางคนบ่เคยกินขมก็บ่กินเดะ เพราะว่าหยังเพิ่นบ่เคยกินเดะ ให้เพิ่นกินมันก็ ฮ้วย บ่แม่น ความรู้สึกของคนนี่มันสิมาจากบรรพบุรุษพร้อมตั่ว เรื่องการอยู่การกิน
ผมเคยกิน
เออ ความเคยชินพ่อแม่พากิน
<laughs>
บางคนนี่ว่าขมแล้วก็ยังว่าบ่ขม ยาย
เอาพวกนี้ใส่อีกติ
อืม แหม มันทันได้ขมตายนะแบบนี้ว่าซั่น <laughs> มันทันได้ขมตายว่ายาย
<laughs> กัดจัดให้คือเก่า ก็สิมักขมยางเดาก็จัดให้คือเก่า
บางคนหน้าตาบ่ให้แต่ใจมักก็มี
<laughs>
เข้ามาร้านนี่เราต้องถามเด้อว่า อันนี้เป็น อยู่ร้านมีอยู่กันสองคนตายาย อือ เป็นบางมื้อบางโอกาสที่น้องนุ่งเพิ่นไปช่วย คันไปเจอสองคนตายายก็คือว่า อั่น มีส่ำนั้น บางคนเข้ามาอาจสิบ่เคยชินกับการที่ต้องช่วยเหลือตนเองเนาะครับ ในการหยิบแก้วน้ำในการตักน้ำขอกน้ำแข็งบ่ต้องเกรงใจครับ มาร้านปั๊บลุยโลด <laughs> กันเองง่ายง่าย อือ มาคุยกันมาเสวนากัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับผมเล็กเล็กน้อยน้อย
โอ้แซ่บดี <laughs> ตุยแล้วก็
มันฝาดดี
งาน
ฝาดตัดกับเปรี้ยวไปกันอ่องลองอ่องลองพี่น้องเอ้ย
ฟาดกับเดียว
นี่ น้องปูเพิ่นตัดมาจากสวนเพิ่นเพิ่นว่า หลายหลายกินบ่ทันเพิ่นว่าเอามาให้
อืมงามคักงามเนี่ย <laughs>
สำหรับเมนูนี้บางคนก็สิย่างเอาก็ได้นะครับผม เขาเอิ้นย่างก้อย
อืมแม่น
อืม บางคนก็จะลวกเอาแบบนี้ก็ได้ อันนี้ลวกก้อย หรือว่า
ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม อันนี้ก้อยบักนาวอีกแบบหนึ่ง บัดนี้มันสิมี คันเราอยากใส่เลือด เขา เราสิเอาไปอ่ำอะนะ ใส่เลือด อืม ก็ใส่เลือดเข้าไปครับผม คือเราอ่ำเป็ดอ่ำหยังนี่ล่ะ อืม มันก็สิได้อีกรสชาติหนึ่งก็แล้วแต่คนมัก อืม สามารถที่ดัดแปลงไปได้ มื้อนี้ตกลงกับแม่ ว่าเรามาเฮ็ดแบบเป็นตอน จะมาก้อย
เพิ่นคิดอยาก
อืม บ่ยาก เผื่อคนทางบ้านเพิ่นอยากนำ
<laughs>
เผื่อคนที่เพิ่นบ่กินเลือดหนึ่ง เพิ่นกินสุกหนึ่ง เพิ่นสิได้กินนำหั้นนะครับผม อืม จริงๆแล้วของมื้อนี้คนบ้านเราก็เฮ็ดกินประจำหั้นแหละครับผม บางคนก็ย่างพอหอมแล้วก็มาคั้นฝานบางบางคั้น แต่แต่สมัยแต่กี้มันหั้นบ่มีบัก เว้าง่ายง่ายคนบ้านเราบ่กินบักนาว คั้นใส่มดแดงไปเลย <laughs>
เมเมนูนี้หมูก็ได้เนาะพ่อเนาะหมูก็แซ่บ
โอ๊ยก็ได้แล้วเนาะหมู
ลวก
หมูหมูก็แซ่บ
ลวกคั้นๆเลย จ้ะ คนบ่กินเนื้อก็เอาหมูก็ได้จ้ะ
ปรุงรสให้จัดจัดเลย
จ้ะ
แซ่บ
ยายนงบ่ได้ใส่น้ำปลาเลย ลวกใส่เกลือ มาคั้นก็ใส่เกลือ มันสิเข้ากันเลย
ให้รสชาติของเกลือเข้าไปแทนน้ำปลา
จ้ะ
ผมก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำปลาบางทีก็ เฮ็ดให้ ความคาวมันเกิดขึ้นได้เด้อ
แม่นจ้ะแม่น
มันสู้เกลือบ่ได้ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ อ่า เนื้อนี่มันสิแก่นโจโก้เลย บ่เรา เราบีบน้ำมันออกแล้ว มันสิแก่น มันสิไปถูกแทนที่ด้วย ความนัวของเครื่องปรุงแทน
จ้ะแม่น อืม สมอยากเลย
แต่มื้อนี้
เป็นผักกาดจองงาม
บ่สิกิน บ่กินข้าวดอกมื้อนี้ มันอิ่มไว กินข้าว กินผักหลายหลาย อืม กินข้าวน้อยน้อยเอา
หัวปลี <laughs> คุย
อืม เข้า เข้ากันเลยแม่
<chuckles> แม่น
อืม
อืม
โอ้ย ยำถืกบักพริก
อืม
นี่แหละครับผม
สุดยอด
การกินกันอยู่ก็ง่ายๆแบบนี้แหละอืมเพียงแต่ว่าเราสิมาประยุกต์เอา ครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อย่าเราจะเฮ็ดให้มันเรื่องยากครับผม อืมยังเป็นเรื่องง่ายไปเบิดโลด
<chuckles>
ชีวิตเรามันยากอยู่แล้ว
ตื่นขึ้นมาก็มีแต่งานติ
อืม
<chuckles>
อาการอยู่การกินเฮ็ดให้มันง่ายๆไปเอาอืม
อืม คำอีกซะเถาะ คำตาตีอีกซะเถาะ <laughs> อืม
ทุกมื้อนี้ คนเล่นโซเชียลก็ลำบากลำบนนะครับผม คนก็เลย อืม ต้อง เสาะแสวงหาคอนเทนต์ <chuckles> นายฮ้อยก็แบบเดิมๆนี่แหละครับผม อืม แล้วแต่ว่าความเอ็นดู จาก เอฟ ซี เด้อ อืม
เพราะว่าเราก็บ่ค่อยมีเวลาได้ไปไสเนาะพ่อเนาะ
ครับผม อีกอย่างหนึ่งก็ บ่มี มีคือ คือเขาเจ้า <chuckles> ก็ เลยก็กินอยู่จั่งซี้ล่ะครับผม กินอยู่ภายในร้าน อาหารการกินก็อยู่ในร้านแหละครับ
แต่ละมื้อเราก็ดัดแปลงเอา อยากแบบใดแบบใดเนาะพ่อเนาะ
อืม
<chuckles> มีหมูมี
บ่
มีหมู มีเนื้อ มีปู มีปลาเนี่ย <laughs>
อืม แต่ว่ารับรองว่ากินได้แน่นอน
แซ่บคือเก่า
แล้วก็ อยู่บนความเป็นจริงเนาะ
จ้ะ
อืม
อืม
อืม อืม สะใบายนางนี่ก็ พอเรามาลวกมาก็กรอบ ผ้าขี้ริ้วขาวอะ
เหลืออยู่หน่อยหนึ่งไว้ท่าตากล้อง <laughs> อืม
เอาละครับผม ความแซ่บความนัว กินจั่งใดก็บ่ อั่น อิ่มจักเทื่อดอก อืม
<chuckles>
กินได้เรื่อยๆ
กินได้เรื่อยๆ
ครับผม
อยากยามใดก็กินยามนั้น <laughs>
ก็ ครับ เอาเวลาพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็ตื่นมาก็มา
สู้ชีวิตต่ออีก
กินเออ แล้วก็มาสู้ชีวิต
จ้ะ
วัฏจักรชีวิตก็เปลี่ยนไปจั่งซี้ล่ะครับผม
เนี่ยจ้ะชีวิตสองคนตายาย
อืม
นายฮ้อยกับยายนงก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
วนเวียนวนเวียนอยู่กับอาหาร
อาครับผม
อยู่กับงานอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
อย่าลืมเด้อ กดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะครับผม
จ้ะ
รัก
ฝากพี่ฝากน้องพอได้มีกำลังใจเนาะ
รัก รักยายนง รักนายฮ้อยเผือก วิถีอีสานเราก็ช่วยสนับสนุนเบิ่ง เบิ่งให้แหน่ครับผมเออ
จ้ะ อือ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนระวังเรื่องน้ำท่วมเด้อช่วงหน้าฝนให้ระวัง
ค่ะ
ไปไสมาไสเสื้อกันฝนห่มให้เรียบร้อยเด้อ
จ้ะ
เช็ครถให้ดี
จ้ะ
ไปไสมาไสก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงครับผม
สวัสดีจ้า อยู่ดี